สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อินรุนครับ และตอนนี้อยู่ที่บูธ ROG และ ASUS นะครับ เรานัดพี่หลง ROG ไว้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า รอบนี้ครับ ในงานคอมระดับโลกแบบนี้เขามีอะไรเปิดตัวใหม่บ้าง บอกก่อนว่าเยอะมากๆ spoil เลยนะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในบูธ ROG นะครับ อันนี้ โอ้โห น่าสนใจมาก ซิลิโคนใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็น ROG Thermal Paste นะครับ ก็เป็นตัวซิลิโคนตัวใหม่ของ
อ๋อ
ROG อันนี้เป็นเป็นคอนเซปต์ก่อนแต่วันวางขาย
อ๋อ
เดี๋ยวแจ้งกันอีกที ใช่เหมือน
อันนี้
ยังยังไม่ชัวร์ครับว่าขายเมื่อไหร่แต่ว่าเป็นทำให้ดูก่อน
อ๋อ ผมแอบเห็นตรงนี้ อันนี้เราสามารถที่จะเอาซิลิโคนเนี่ยทาทับไอตัวแผ่นพลาสติกตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หรือว่าจริง ๆ มันแค่แบบว่าเนี่ยดึงออกแล้วทาซิลิโคนแล้วพอแปะปุ๊บมันก็จะเป็น
อ๋อ เป็น
ตา ROG
อย่างนี้
ใช่ใช่
อ่า นี่คือซิลิโคนที่หลาย ๆ คนน่าจะชอบกัน มีลูกเล่นให้เล่นแบบนี้ด้วย แล้วก็มีหลายลายใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับ
นี่แจ๋วมาก
เหมือนแยกตามบอร์ดแบบบอร์ด Intel อาจจะได้นี้ เอ เอ็มดี
อ๋อ
ได้อันนี้ ใช่
นี่สวย ๆ เลย รวมถึงด้านนี้ก็จะเป็นตัวพัดลม
ใช่ เป็นตัว Ryujin ทรีนะครับ ใช่ มีทั้งสีขาวกับสีดำ
อืม
แล้วก็เป็นแบบ magnetic ใช่
ก็คือดึงได้
ดึงได้
ป้าบอย่างนี้นะเป็นแม่เหล็ก อันนี้พัดลมขายแยกหรือว่ามากับชุดน้ำครับ
เป็นมามาพร้อมชุดน้ำครับ
อ๋อก็คือจะสะดวกเรื่องของการเก็บสายมากขึ้น
ใช่ ใช่
แล้วก็ดีไซน์ใหม่เนาะสวยงาม
ใช่ครับ แล้วก็
เลยทีเดียว
มันจะมีตัวบล็อกน้ำสำหรับชุดน้ำเปิด เป็นคอนเซปต์ใช่เผื่อใครอยากทำชุดน้ำเปิดแล้วอยากมี
ครับ อ๋อ
จอโลโก้ โอ แอล อี ดี ROG หรือว่าใส่รูปอย่างอื่นก็สามารถเลือกได้
อ๋อ คือเป็นบล็อกแล้วก็เราเดินท่อเองเดินปั๊มเดินอะไรเอง
ใช่ใช่ครับ
แต่ใช้ตัวบล็อกที่เป็นจอของ ROG
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็น demo โชว์อยู่ในเครื่องจิ๋วนะครับ นี่ฮะ สวยมากตรงนี้บล็อกน้ำแบบระบบเปิด อ่ะ เดี๋ยวเราไปเมนบอร์ดกันต่อ ตัวเมนบอร์ดอันนี้ก็มีขายในไทยแล้วใช่ไหมคุณลง
ใช่ครับ ก็มีเป็นเมนบอร์ดรุ่นที่เราขายอยู่แล้วมีทั้ง Intel เอ เอ็ม ดี
เอ เอ็ม ดี
Intel ใช่
แล้วก็ Intel ฝั่งตรงกลาง แล้วก็จะเป็นในฝั่งของตัวระดับกลางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ บีเจ็ดหกศูนย์ใช่
สเปค อ่า อันนี้ก็จะ เป็น
ROG Strix
ตัวที่หลายๆคนน่าจะได้เห็นแล้วก็สามารถซื้อได้แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับ อันนี้เป็นเคสไซส์บิ๊กเบิ้มเลย
ใช่ครับเป็นรุ่น
ของ ASUS
ROG Hyperion ครับใช่ ก็เป็นไซส์ใหญ่สุดที่เราเคยทำใช่
อ่า อันนี้ก็คือเป็นสีดำแล้วก็จะมีในเวอร์ชั่นสีขาวด้วย
สีดำ สีขาวด้วย ใช่
นี่ตัวนี้ก็แฟนๆในรูปแบบ hardcore เนาะน่าจะชอบกัน
ใช่
แต่งชุดน้ำต่างๆ หรือว่าจะมาในรูปแบบ Modify สะดวกมากตัวนี้นะครับ รวมถึงบริเวณด้านซ้ายจะเป็นจอ ห้าร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะ ตรงนี้เขาจะมีเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ เป็นจอของ ROG ในรุ่น Swift Pro ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี จี สองสี่แปด คิว พี นะครับ ห้าร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ G-Sync โห เรียกว่าลื่นตาแตกกันเลย เหมาะกับเกม Counter สอง นะฮะ น่าจะฟินมาก ๆสำหรับจอตัวนี้ นี่คือเก้าอี้ Ergo Gaming ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะ This one is for the อ่า rotate นะครับสำหรับคนเล่นเกม mobile นะครับ มือถือนี่อย่างนี้ ROV ซี โอ ดี อะไรต่างๆที่เป็น mobile นะครับ mobile game and the recline นี่ปรับระดับได้ โอเค อันนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ ดึงสลักขึ้นมาแล้วก็สามารถเอนได้ เป็นในสไตล์ Ergo นี่อันนี้ปรับได้ เจ๋งมาก นี่ดีไซน์สวยนะ แล้วก็เหมาะสำหรับเมืองไทยสุดๆ ที่ปรับสูงต่ำนี่ นี่ก็ให้ดูนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสูงต่ำไฮดรอลิกเนาะนี่ทั้ง lumbar support อันนี้เป็นหลังนะครับ ปรับหลังได้ ให้ดันหลังนั่นเองนะครับ ตรงนี้โอ้โหนี่ดัน หมอนนะครับ pillow โอเค นี่ นี่ก็เล่นเล่นจริงให้ดูกัน อ่า โอเค thank you so much นี่นี่เป็นโซนสำหรับ demo experience ของเขานะครับ ให้มาลองเล่นกันได้เจ๋งมากเลย นี่เป็น Wi-Fi เจ็ด ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นเราเตอร์ตัวใหม่ใช้เทคโนโลยี Wi-Fi เจ็ด ใหม่ล่าสุดนะครับ
ในต่างประเทศนี่มากันหรือยังครับ ถ้าแบบ Wi-Fi เจ็ด ใช้ได้ทั่วไป
คิดว่ายังไม่ได้ใช้ทั่วไปอาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มก่อนใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าเราทำออกมาเซิร์ฟพวก high-end ก่อน คิดว่าในอนาคตก็จะมีรุ่นที่เป็นพัฒนาใช่
พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ไทยก็ได้เริ่มใช้ ซิกซ์ อี แล้ว เดี๋ยวอีกอีกไม่นานคงจะได้ใช้
ใช่ครับ
Wi-Fi เจ็ด กันนะครับนี่คือเราเตอร์
ใช่
ROG โห อลังการมาก ตัวนี้ซีรีส์ Matrix ใช่ไหมครับ
อ่าใช่เป็น ROG Matrix ครับอ่า RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์
เรียกว่าท็อปที่สุดของ ROG ในซีรีส์ สี่สิบ แล้วเนาะ
ใช่ครับท็อปที่สุดแต่ว่าเขาบอกว่าน่าจะมีวางขายประมาณ คิว สาม
คิว สาม อ๋อช่วงตั้งแต่เดือนประมาณเดือนสิบ
ใช่ครับ ใช่คิดว่าประมาณนั้นครับ
ประมาณเดือนสิบเนาะ แล้วก็โอ้โห ระบบน้ำ ปกติเราไม่ค่อยได้เห็นลักษณะดีไซน์แบบนี้เท่าไหร่ อันนี้เขา
ใช่เป็น A- เอ ไอ โอ ใน
อ๋อ
ในการ์ดจอเลยครับใช่
โห เป็น all in one แล้วก็โห ดีไซน์แปลกมาก แต่สวยนะ
สวยสวย
แตกแตกต่างจริงๆ ตัวนี้ก็จะเป็น สาม ตอนด้วย ชุดน้ำสามตอน
ใช่ครับ
สุดยอดครับสำหรับ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ตัวนี้ อันนี้เป็นคีย์บอร์ด Strix Scope สอง เก้าสิบหก นะครับ
ใช่
เป็นดีไซน์แบบเรียกว่าเป็น เก้าสิบหก ปุ่มเนาะ
ใช่เก้าสิบหกปุ่มแต่ว่าไซส์ขนาดจริงๆเขาบอกประมาณแปดสิบแต่ว่ามันเหมือนจัด layout ให้ได้เก้าสิบหกแล้วก็มี numpad เพื่อแบบว่าใช้ได้ทั้งเล่นเกมแล้วก็ทำงาน
มันเหมือนจะหดด้านข้างเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สวิตช์จะเป็นตัว Snow Switch ด้วย
ใช่เป็น Snow Switch ตัวใหม่แต่ว่าเป็น Hot Swap สามารถปรับได้
อ่า
ถ้าเราชอบ Red หรือ Blue Brown ก็เลือกสวิตช์มาใส่ได้
บางคนอาจจะชอบ ดับเบิลยู เอส ดี
ใช่
เป็นตัวสวิตช์อื่น
ใช่ครับ
สามารถเปลี่ยนได้
ก็แล้วก็ทางนี้มันจะมีตัวสวิตช์ของ ROG เนอะให้ลองกดกัน
นี่
นี่มันก็มีเราเลือกได้ว่า
อยากจะได้สวิตช์ลักษณะไหน
อยากจะลองแบบอันนี้ blue อันนี้ red อันนี้ snow
เป็น feeling
ใช่ถ้าอยากฟังเสียง
อันนี้ผมชอบมากเลย นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูว่ากลไกข้างในเป็นยังไงเนาะ
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าไอ้ตัวสวิตช์รุ่นใหม่อะครับ เหมือนมันจะมีขอบด้านข้างมา
อ๋อ
เพื่อเวลาเรากดด้านข้างอย่างเงี้ยมันก็จะแม่นขึ้นจากของเดิมที่แบบอาจ
คือปกติบางทีมันอาจจะไหลลงมาใช่ไหมครับ
ใช่อาจจะวืดกดโดนด้านข้างแล้วอาจจะวืดบ้าง แต่ว่าอันนี้มีขอบเพื่อให้
อ่า มา
make sure ว่ากดแล้วโดนแน่นอน
มารองรับเนาะด้านข้าง
ใช่
ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่
อันนี้ต้องหาแบบ อันนี้มันมีตัวสวิตช์แล้วต้องหา keycap มาสวมอีกที ใหญ่มากจริงๆ
ใช่
ออกแรงเยอะหน่อย โอเค อันนี้ก็เป็นจอใหม่เป็น โอ แอล อี ดี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นรุ่น ROG Swift OLED พี จี สี่เก้า ดับเบิลยู ซี ดี ครับเป็น
โอ
สี่สิบเก้านิ้ว
้
OLED หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ครับ
โอ้โห ปกติไม่ค่อยได้เห็น โอ แอล อี ดี ดัดโค้งเท่าไหร่
ใช่ครับ
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นเลยเหมือนกัน นี่ภาพ โอ้โห ใหญ่เต็มตามาก ปกติเนี่ยพวกจอโค้งส่วนใหญ่ก็สีอาจจะเป็น วี เอ หรืออะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับอันนี้
สีอาจจะไม่ได้แบบแม่นมาก
ใช่ อันนี้เป็นรุ่น พี จี แล้วก็ gaming โดยเฉพาะ
อือหือ ดูฮะ ฟินมากครับรถตกท่อเลยทีเดียวเชียว โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง จับคู่กับคอม ASUS แรงๆแบบนี้เล่นกันฟินสนุกสนานเลย นี่ฮะ ดูภาพซะก่อน สีตรงมาก ไม่ต้องแต่งไม่ต้องปรับอะไรให้วุ่นวาย สีสวยจริงๆนะครับ นี่จอยใหม่ด้วยใช่ไหมครับ ลองกับตัวจอนี่ฟินมาก
ใช่ครับ มีรุ่น ROG Raikiri ครับ ใช่
แล้วคือมันมีแบบสั่นๆด้วย feedback แล้วแต่จอยเบามากเลยนะครับ เล่นโอ้โห
ใช่
อย่าง อย่างมันอะ ตอนนี้คือเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงตกบ่อ เพราะว่ามันลื่น มันเป็นโคลนนั่นเองนะครับ แต่จอยตัวนี้คือสวยมาก แล้วเด็กกำลังสั่นอยู่ เวลาแบบตกหน้าผาหรือว่าเวลาเจอหินนะฮะ ลูกรังอะไรต่างๆมันจะสั่น แจ๋วมาก ตอนนี้มีหน้าจอด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นจอ โอ แอล อี ดี ไว้โชว์สถานะเหมือนตัวตัวเนี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ มันจะมีแบบโลโก้ อาร์ โอจี
เราแต่งเราแต่งได้ เนาะ
ใช่ครับ Create Unique Look ได้
อ่า แล้วแต่
แล้วแต่ใช่
ดีไซน์ที่เราอยากจะให้มันใส่เข้าไปข้างในจอ
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนปุ่มก็จะปรับได้ด้วย พวกนี้เนาะ ถอดปรับได้อะไรได้ นะครับ แจ๋วมากตัวจอตัวนี้ เฟี้ยวสุด โอ้โห อันนี้อลังการมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
คือ
เป็นตัวใหม่เป็น Gaming Deck ชื่อ ROG Ally นะครับ ก็คือจริงๆ มันมันไว้จะเล่นเกมใน Steam หรือว่า Xbox Pass แบบ
อ่า
Portable เราไปไหนก็เอาไปเล่นด้วยได้
ครับ
แต่นี้เรา demo ให้ดูว่ามันสามารถต่อตัวการ์ดจอแยก
โอ้โห
External ออกมาเล่นเกมที่สเปคสูงๆ อย่าง Elden Ring ได้
อือหือ
ด้วยด้วยเช่นกันนะครับ
คือเหมือนว่าเอาตัวเนี้ยมาต่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นเดสก์ท็อปเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดต่อการ์ดจอนะครับ เรียกว่านอกเหนือจากที่จะ handheld พกพาไปนอกสถานที่ได้แล้ว ยังเอามาต่อ
ก็ ใช่เอามาต่อเล่นในบ้านได้เหมือนกัน
หรือบางคนอยากทำงานอะไรอย่างนี้เนาะต่อจอใหญ่ๆ
ใช่ใช่ครับ
เล่นฟินๆโหเรียกว่าสบาย หรือบางทีเราเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศ
อ่า ก็พกแค่เครื่องเล็กๆ ไปเล่นได้
โอ้โห อันนี้ฟินเลยนะฮะ เป็นไงบ้างครับ ฟินไหมฮะ
ฟินมากเลยครับผม
โอเค อันนี้ Ally นะครับ เดี๋ยวจะเข้ามาขายในไทยเร็วๆนี้แล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ คิดว่าน่าจะภายในเดือนสองเดือนนี้น่าจะน่าจะสามารถเข้ามาขายได้ครับ
เรียกว่าหลายๆคนเฝ้ารอกันเลยครับสำหรับ ROG Ally ตัวนี้ครับ อันนี้เราโฉบมาดูกันนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นเมนบอร์ดในซีรีส์ TUF
ใช่ครับ เป็น concept design นะครับของทั้งตัวเมนบอร์ดแล้วก็การ์ดจอที่เราย้ายพอร์ตทุกอย่างไปไว้อยู่ข้างหลัง
อืม
ก็ทำให้แบบว่าเวลาต่อเนี่ยจะไม่มีสาย
นี่ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างในตัวเคสแล้วกัน จะเห็นว่าความรกทุกอย่าง เอามาไว้ข้างหลังหมดเลย
ไปอยู่ข้างหลัง
เห็น Thermaltake เขาก็ทำเคสมารองรับแล้ว
ใช่ครับ
แสดงว่ามีอาจจะมีขายจริง
อาจจะมีในอนาคตครับใช่
อ่า ตัวนี้ถือว่าน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนมันพลิกโฉมเลยเนาะ การเสียบสาย
ใช่
การจัดสายอะไรต่างๆ เรียกว่าสะดวกมากๆเลย
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นตัวซีรีส์ Pro Art เนาะ
ใช่ครับ เป็นสินค้าทุกรุ่น
ครับ
ที่เป็น Pro Art นะครับ มีทั้งเมนบอร์ด การ์ดจอชุดน้ำ
อ่า
จากเดิมเราจะเห็นแค่ตัวเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ แต่ว่าก็มีมาโชว์มีทั้งชุดน้ำ
มี
แล้วก็การ์ดจอจะมี
อ่า
สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับใช่
ครับ ก็ต้องเรียกว่าใครที่อยากจะหาเมนบอร์ดสาย clean clean เน้นเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อ
ใช่ มีพวก Thunderbolt Type C นะครับ
อ่า
ใช่
แล้วก็อย่างการ์ดจอเองก็ดูสวยดี ไม่ต้องไม่ต้องเยอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ไม่ต้องเยอะ
เน้นเรื่องการระบายความร้อน เน้นเรื่องการใช้งานเป็นหลักเลยน่าสนใจมากครับ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็น System TUF ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นซีรีส์ TUF ทั้งหมด แล้วก็อันนี้จะเน้นตัวชุดน้ำรุ่นใหม่
อ่า
เป็น TUF Gaming แอล ซี สามหกศูนย์
นี่เลย เออาร์จีบี Series
รุ่นสองใช่ครับ โดยดีไซน์เนี่ยเขาออกแบบมาใหม่ ให้ให้มันแตกต่างจากรุ่นแรก
ครับ
โดยของเดิมปั๊มน้ำมันจะอยู่ในตัวชุดนี้
อ๋อ
อันนี้แต่ว่าแยกมาอยู่อันนี้เพื่อให้มันมี flow แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้น
ลดการสั่นสะเทือนด้วยอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยเขาทำมาให้แบบเข้าคอนเซปต์ TUF เนอะเป็น military อะไรอย่างเงี้ยให้มันดูคล้ายแบบลูกระเบิดหรือว่าอุปกรณ์
มันดูเออเหมือนดูพวกตู้คอนเทนเนอร์
ของใช่ของทหารใช่ ก็จะ
ดูเท่ดี
ดีไซน์ใหม่หมดเลย
มันดูเหมือนมีความเป็นเอกลักษณ์มากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับ เออสวยสวยสวย นี่ครับ ตัวจอ Pro Art นะครับ พี เอ หนึ่งหกเก้า ซี ดี ดับเบิลยู จอตัวนี้นะครับ collaboration กันกับ Wacom นะครับ ก็ใช้ปากกาแบบนี้ได้เลย สายที่เป็น Creator หรือสายที่ Retouch ต่างๆ ทำกราฟิก ทำ Artwork ต่างๆ สะดวกมาก ทำเรื่องการแพทย์ด้วยใช่ไหมครับเนี่ย ASUS
ใช่ครับอ่าก็จะเป็นคอนเซปต์สำหรับรุ่น เอช เอ นะครับ เป็น Health Healthcare
อ๋อ
ใช่จะอันนี้จะมีจอที่เป็นซีรีส์ Healthcare เวลาดูพวกฟิล์มเอ็กซเรย์หรือหรือว่าไฟล์ต่างๆ ก็จะมีความคมชัดเห็นรายละเอียด
ได้เยอะขึ้น
เพื่อได้เยอะขึ้นนะครับ รวมถึงมีพวก
อันนี้ผม
อุปกรณ์อัลตราซาวด์
ผมเห็นแล้วผมฮะ
ใช่ อุปกรณ์อัลตราซาวด์นะครับ
<laughs> เออ ล้ำดีเนาะ ASUS ทำ
ใช่
เพิ่งรู้ว่าทำแบบนี้ด้วย
แล้วก็มีตัวหูฟัง
อ๋อ หูที่ตรวจ
หูใช่ของหมอ
ชีพจร
แล้วก็มีแบบ
แต่เห็นมีปุ่มแบบดิจิตอลด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
น่าจะเชื่อมต่อกับพวกแอป
อ่า
ต่าง
คือ จะได้ track ได้เลยว่า
ๆใช่
heart heart rate เท่าไหร่ยังไงนะครับ สุขภาพอะไรยังไงเนาะ
ก็อันนี้เป็น vivo Watch
อ่า
อ่ามีพวกแบบวัดความดันได้นะครับ
โอ้โห ดีเลยครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว
เครื่องกรองน้ำเหรอฮะอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่เครื่องกรองน้ำเป็นตัวที่เพิ่มโอโซนในน้ำ
อ๋อ
เอาไว้ใช้เวลาเราล้างผักหรือว่าล้าง
อ๋อ
อาหารอะไรเงี้ยก็คือจะลดกลิ่นหรือว่าฆ่าเชื้อโรคได้ดีขึ้นนะครับใช่แต่ว่าดื่มโดยตรงไม่ได้
อืมโอ้ อ๋อเอาไว้สำหรับใช้ประกอบอาหาร
ใช่ ใช้ล้างใช่ประกอบอาหารล้างพวกแบบว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดหรือว่า
ครับ
ล้างอาหารล้างผักมากกว่าล้างมือ
อ่าเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น
ใช่ครับ
แปลกดีเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ผู้ใช้ทั่วไปนะครับในกลุ่มของ เรียกว่าบริษัทเนาะองค์กรต่างๆอันนี้ก็จะเป็น Business Model นะครับเป็น Expert Wi-Fi เนาะก็จะมีอุปกรณ์ Wi-Fi ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Router Modem Access Point ต่างๆก็จะมีในเรื่องของดีไซน์มีเรื่องของความทนทานที่มากขึ้นนี่หน้าตาดูดีทีเดียวเชียวนะครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ ASUS ก็ทำเหมือนกันเลยเป็นที่ชาร์จรถนะครับ
ใช่
สำหรับ อี วี
สำหรับรถ อี วี ใช่ครับ
ในไทยตอนนี้นี่ อี วี บูมมากผมเองก็ใช้อยู่เหมือนกันนี่แต่ได้ที่ชาร์จ ASUS ไปน่าจะดีนะเนี่ย <laughs> สเปคเป็นไงบ้างเนี่ยสเปคของตัวชาร์จนะครับ สี่อ๋อสี่สิบแปดแอมป์นะครับปกติถ้าตามบ้านที่เขาแถมมาก็จะประมาณสามสิบหกแอมป์อันนี้สี่สิบแปดเลยโอ้ น่าจะเหมาะสำหรับชาร์จในกลุ่มแบบร้านค้าองค์กรอะไรอย่างนี้มากกว่าพอดูจากดีไซน์เนาะแล้วก็ดูจาก
ใช่ครับ
ฟังก์ชันอะไรต่างๆดูมันล้ำกว่าที่ชาร์จบ้านอยู่พอสมควรทีเดียว
น่าจะอาจจะชาร์จได้เร็วเร็วกว่านิดนึงเพราะว่าแอมป์เยอะกว่า
อ่าใช่อาจจะต้องเรียกว่าเดินไฟเดินอะไรต่างๆในลักษณะแบบธุรกิจมากกว่าแต่ดูแล้วโอ้ยล้ำดีสวยดีครับ อันนี้เป็น ASUS วี ยู
ใช่เป็นซีรีส์ใหม่นะครับสำหรับตัวมอนิเตอร์ที่ออกแบบมาสำหรับกลุ่มคนที่ชอบ
ครับ
สไตล์แบบมินิมอล
อ๋อนี่
ก็สามารถเลือกโทนสีแบบพาสเทล ได้นะครับ
มีสีโอ้โหหลากหลายให้เลือกเลยสีเขียวมิ้นท์อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่เขียวมิ้นท์
สีชมพูพาสเทล
ชมพูพาสเทลสีฟ้าพาสเทลนะครับสีครีมสีดำ
แล้วก็มี
นอกจากจอก็จะมีตัวคีย์บอร์ดเมาส์ที่เป็นเข้าเซตกันจะได้ดูทุกอย่างมินิมอล
โอ้ น่ารักอ่ะ อืม ก็ต้องเรียกว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้อะไรที่มันแปลกใหม่เนาะ
ใช่ครับ
นี่พาสเทลแจ๋วเลยครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเรียกว่าจอสามมิติเนาะ
ใช่เป็นแล็ปท็อปที่เป็น ทรี ดี โอ แอล อี ดี
อ่า
แล็ปท็อปนะครับ
ต้องบอกว่าไม่ต้องใช้แว่นอ่ะเดี๋ยวให้มาดูตรงนี้ดีกว่า
ถ้ามองจากมุมมองของคนใช้ที่อยู่ตรงกลางกับจอครับมันจะเห็นเป็นออกมาเป็น
ครับ
ทรี ดี
อ่า
โดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องใส่แว่น
แต่เรามองเราจะมึนๆหน่อยเนาะต้องอยู่ตรงกลางถึงจะพอดีก็เรียกว่าเป็นนวัตกรรมเนาะสำหรับในฝั่งของ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ASUS มีอะไรใหม่ๆล้ำๆเยอะพอสมควรเลย เรียบร้อยไปแล้วฮะสำหรับ ROG และ ASUS Product โคตรเยอะแต่แจ๋วมากโดยเฉพาะไอ้หน้าจอแบบเนี้ยโน้ตบุ๊กแบบเนี้ยโคตรเจ๋งเลยเป็น ทรี ดี ในแบบไม่ต้องใส่แว่นสุดยอดจริงๆนะครับส่วนหลายๆ product ที่เราเห็นกันไปอีกไม่นานน่าจะมีมาจำหน่ายในประเทศไทยนะรอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับขอบคุณทาง ASUS ด้วยขอบคุณทาง ROG และขอบคุณพี่ลงด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่บุญหน้าสวัสดีครับ